สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครมีปัญหาแบบนี้บ้างครับ ปัญหาในเรื่องของ ผิวที่มันแบบว่า ขาดความชุ่มชื้น หรือว่าปัญหาเรื่องของกระดูก ปัญหาเรื่องของข้อ หรือว่าเดินแล้วมันแบบกระดูกมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะ หรือว่า เราไถสมาร์ทโฟนเนี่ย แล้วนิ้วของเราเนี่ย มันนิ้วล็อกบ้าง หรือว่ามันปวดข้อบ้างเนี่ยข้อนิ้วเนี่ย พวกเนี้ยหรือว่ามีปัญหาเรื่องน้ำในตาเลนตาพวกเนี้ย นะครับ วันนี้ผมจะมา ไขคืออธิบายให้ความเข้าใจเกี่ยวกับคอลลาเจนนิดหนึ่งนะครับ คือว่า คนทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอได้ยินคำว่า กลูตาไทโอนใช่ไหมก็กลูตาไทโอนส่วนใหญ่คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะนึกไปถึงความขาวใช่ไหม คอลลาเจนพอได้ยินคำว่าคอลลาเจนก็จะนึกไปถึงผิวสวย ความงาม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หน้านุ่มหน้าเด็กใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยผมก็จะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับทุกช่วงอายุของคนเราทุกคนเลย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพโดยตรงเลยนะครับ ตั้งแต่เรา มีอายุ 25 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยร่างกายจะผลิตคอลลาเจนน้อยลงในร่างกาย ซึ่งมันมีผลต่ออะไรครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของเนี้ยบางคนผิว แบบขาดความชุ่มชื้น เล็บแตกหักง่าย หรือว่าผมหลุดร่วงง่าย หรือว่า เลนตา หรือระบบหลอดเลือดหัวใจ ผนังหลอดเลือด หรือว่าข้อนิ้วข้อศอก ข้อเข่า ข้อต่อน้ำ ในหัวเข่าไม่เท่ากัน น้ำแห้งอย่างเงี้ยครับ พวกนี้มันมีผลเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายหมดเลย เกี่ยวกับพวกข้อต่างๆหมดเลย นะครับคำว่าคอลลาเจนเนี่ยมาจากภาษากรีกที่เรียกว่ากาว กาวที่ไว้เชื่อมทำให้กระดูก หรือว่าข้อของเราเนี่ยสามารถยึดกันแบบนี้ได้ โดยมีคอลลาเจนหรือกาวเนี่ยเข้าไปเชื่อมให้มันยึดตรงนี้ได้นะครับ คนที่เป็นปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ จะมีกระทบชีวิตประจำวันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดิน อย่างเช่นเดินไปก็มีเสียงกรอบแก๊บบ้าง บางทีปวดนะ ปวดเข่าบ้าง ปวดข้อบ้าง พวกนี้ครับ นะครับ คอลลาเจนก็เป็น ส่วนหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเรา แล้วก็เป็น โปรตีนชนิดหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยต้องการคอลลาเจน ที่จะเข้าไปดูดซึมนะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยมี อยากจะแนะนำ ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดมาก็แล้วกัน เป็นของพระจันทร์ยิ้มนะครับ หรือชาพระจันทร์ยิ้มนั่นแหละนะครับ ซึ่งชาพระจันทร์ยิ้มตัวนี้แตกลายสินค้าออกมาเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นชาพระจันทร์ยิ้มก็ดี กาแฟพระจันทร์ยิ้ม ยาสีฟัน หรือว่าสบู่อาบน้ำ สบู่ล้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็สินค้าใหม่ออกมาล่าสุดเลย 2022 ปี 2565 เนี่ย นั่นก็คือคอลลาเจน ของตาพระจันทร์ยิ้มนะครับ ซึ่งกระปุกนึงเนี่ยมีอยู่ 100,000 มิลลิกรัมนะครับ เป็น fish คอลลาเจนก็คือเป็นคอลลาเจนจากปลา เป็นไตรเปปไทด์แล้วก็ เป็น อะไร Type 2นะครับ Type 2ก็คือดูแลเรื่องของ ระบบกระดูกข้อต่างๆด้วย แล้วก็เอ็นเนื้อเยื่อต่างๆ ในพวกนี้เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับการสร้าง ผลิตคอลลาเจนในร่างกายทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้เข้ามาได้นะครับ ที่หน้าจอนี้นะครับ @ นะครับ XTE 5041V เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดเลยจาก พระจันทร์ยิ้มนะครับโอ้โหถ้าชื่อยี่ห้อนี้ก็ไม่ต้องพูดละนะครับ สินค้านี้เขา สร้าง พระจันทร์ยิ้มเนี่ยสร้างแบรนด์มาอย่างยาวนาน บริษัทก็มีตัวมีตนนะครับ อยู่ที่โคราชนี่เองนะครับ โรงงาน มีโรงงานเป็นของตัวเองนะครับ ผลิตชาเป็นของตัวเอง แล้วก็มีสินค้าเนี่ยโอ้โหแบบ มีผู้บริโภคนี่ ถ้าพูดถึงชาพระจันทร์ยิ้มหรือว่าพระจันทร์ยิ้มเนี่ยไม่ต้องห่วงครับนะครับ แล้วก็วันนี้แตกลายออกมาเนี่ยโอ้โหนี่มีเป็นคอลลาเจนด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ ก็ มาดูแลสุขภาพกันนะครับ ผมก็อยากที่จะส่งมอบโอกาสดีๆ สินค้าดีสุขภาพดีๆเนี่ย เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ ความรู้นะครับ หรือว่าบันเทิงหรือว่า สุขภาพหรือว่า ธรรมะสู่การแบ่งปันนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อย่าลืมก็กดใจกดเม้นต์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามมาด้วยครับ ก็เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากสินค้าใหม่ของพระจันทร์ยิ้มไปด้วยนะครับ คอลลาเจนตราพระจันทร์ยิ้มนะครับ กระปุกหนึ่งมี 100,000 มิลลิกรัม สูงมากๆเลยนะครับ กระปุกหนึ่งก็มี 150 กรัมนะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ นึกถึง คอลลาเจนนึกถึงพระจันทร์ยิ้มนะครับ แล้วก็นึกถึงผมด้วย แล้วก็ ไว้มาดูแลสุขภาพกัน อย่าให้ข้อเข่าหรือว่าข้อนิ้วของเราสุขภาพของเรามีปัญหา เพราะร่างกายต้องการโปรตีน ร่างกายต้องการคอลลาเจน เพื่อดูดซึมและนำไปใช้ เพราะร่างกายของคนเราเมื่ออายุมากขึ้น ระดับคอลลาเจนจะลดลงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ไปละวันนี้ บ๊ายบาย